ผู้ใดเฮ็ดบ่แซ่บส่ำลาวว่าซั่น เชฟมือดำว่า เชฟใหญ่ว่า
ต้องให้ลาวอย่างเดียว
ต้องลาวอย่างเดียว
ต้องยอมรับลาวปลาไหล
อีก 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 อีก
พอ
นี่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวติ
ซีอิ๊วขาวบ้านเฮาหั่นแหละ
สูตรแซ่บ โอ้ สูตรแซ่บซีอิ๊วขาวพี่น้อง เอ้า เพิ่นว่าเพิ่นใส่ซีอิ๊วขาวว่าซั่น
ใส่จักหน่อย
เออ พี่น้องเอ้ย มึงนี่ หอมห่วยๆ เลยแหม ถึงซีอิ๊วขาวไปพี่น้อง เอ้า โอ้ อืด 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 โอ้
สองสี่
ถาดใหญ่ๆ ที่พี่น้องนี่ มันถาดน้อยๆ มา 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 มา
เพราะฉะนั้นมาเป็นโรคซึมเศร้า ไปหาหมอ
โอ้ย พี่น้องมึงนี่
โอ้โห เสียงความ
มา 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 เข้ามา
โอ้
เมื่อวานนี่ มือพ่วงยังเหน็บคือเก่า
สวัสดีครับ กองหน้าหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง พูน พานลิน ได้หยังกินของมื้อนี้ ว่าสุฟังกันนะ
นี่คั่วปลาไหลครับ
เอาบ่ได้ลกขนบ่
ไม่ลก
ลกจักเทื่อไปปีนี้ขนน่ะ
นี่ลกเทื่อหนึ่ง
ลกเทื่อหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้เห็นนำเพิ่นจักเทื่อดอก มีแต่ว่าเพิ่นได้
บ่ค่อยมีเวลา
บ่ล่ะ ยากนำธุรกิจเพิ่นพี่น้อง
ได้ก็ใส่ยามไว้คือเก่าหั่นล่ะ
ยามใดใส่ยามบ่
ยามใดก็ใส่ยาม
บ่เอามาให้หมู่เห็นจัก
ตู้เย็นอยู่ตัว
ใส่ตู้เย็นก็มาให้หมู่อยู่ ว่าแต่หมู่อยาก
ยอมเสียว่าบ่เอาไปเองก็ได้
มื้อนี้คั่วปลาไหลมื้อนี้
เอานะครับ มื้อนี้พาเล่นสิคั่วปลาไหลสู่กินพี่น้องนะครับ พี่มาเบิ่งพ่อพี่ อันนี้จักเป็นหยังมื้อนี้พี่ มันเป็นจังได๋ก่อ ไม่นอนกับพระพุทธรูปเด้อก่อๆ
เป็นสีหนาว
เป็นสีหนาวๆ โอ้ย
สาวมีบ่ทางใดก็หายแล้วเด้อ
เออ
ดำไหม
มาเด้อ ผู้ใดกันผู้สาวก็ได้ ผู้ใดว่างๆ เชฟมือดำเพิ่นหนาวว่าซั่นเพิ่นว่า
ขายได้ข้างหมออย่างเดียว
เบิ่งนี่ได้เด้อ บ่แม่นดำแต่ไอ้มือนี่ครับ ตีนก็ดำเชฟ ดากก็
นะครับ ดำ ช่วงนี้เชฟบ่มือดำเนาะ ตีนดำแทนพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่างใหญ่เอาเชฟมือดำไปแล้วนะครับ เอานะครับ ไปสิพานารินเพิ่นนั่นเฮ็ดปลาไหลสู่กินพี่น้อง
โอ้ เสียง โอ้ แดงยิ่งขึ้นอีกครับ
เอา ทีเด็ดของเพิ่นพี่น้อง
มักแดงคือบ่บอก
เดี๋ยว
สีแดงมาใส่
นี่วางไหนวะ
มึงมีอะไรตามบ่
ครูอยู่บ่วะ ครูเอ พี่เอกคนนั้นน่ะ
พี่เอกบ่เห็น
กินได้ตายแล้ว เมาเหล้าน้ำน้อยไปตายเลย
โอ้ติ
ผู้เอกกับอยู่กับเมียเดี๋ยวนี้ ถ้าไปซื้อของร้านซื้อดีอยู่
เอาเมีย เราขับรถไปเมื่อกี้ดิ
ได้บ่
ใส่เลย
มีน้ำเลย
โอ้ย เดี๋ยวจะเอาน้ำบ่ใส่ไหมล่ะ เอาแต่นั้นอันตัว แต่ปลาไหลจะตัว เอาพี่น้อง เต็มกะละกะทะกะทะเลยเนี่ย เอาละ อย่าคนมัน ปรุงเลย
เอามาใส่ เอาถ้วยมาใส่
ให้ถั่วรสบ่ เอาถั่วอะไร
เอ้ย มันเป็นกับมันมีที่เอาดิ การคั่วปลาไหล
โดนๆ ได้กินเทื่อนึงพี่น้อง
อ๋อ คือคั่วหนูนั่นล่ะ
คล้ายๆ กันเลยติ แต่เน้นปลาแดก แซ่บโลด
เอ้ย เอาก่อน
ตองใส่มันยังคัก
น้ำหมด
ต้อง
ผู้ใดเฮ็ดบ่แซ่บส่ำลาว บ่ซั่น เสียบมือดำว่า เสียบใหญ่ว่า
ต้องให้ลาวอย่างเดียว
ต้องลาวอย่างเดียว
ต้องยอมรับลาวปลาไหล อีก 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 พอ เสียบจะตาย
เอาละ คนอะไรต่อ น้ำปลาใส่และบ่ เกลือใส่และบ่ ใส่เกลือบ่ หั่นตำอะ
ใส่แล้ว
ใส่อีกบ่
ก็ได้
น้อยนะ
น้อย เกลือ
มันจังนัว
โอเค แถม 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 พอดอก
นี่
ใส่หน่อยอยู่ตอนนั้นน่ะ ใส่อันต่ำหน่อยอยู่
ปลาแดก น้ำปลาแล้ว
ไป
เสียบยกมาบ่ได้
เสียบย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาละ คนเลยเถาะ
บ่ มันสิบ่หลุด
มันสิยางยุ่ยๆ อยู่น่ะ
อันนี้บ่เนี่ย
ปิดเลย เออ ตอนนั้นตัว ถ้าจะขาวบ่ได้พี่น้อง ง่ายคือมันกินกวนปลาไหลนี่ล่ะ บ่ต้องลงคนยาก นี่ยังไง
นี่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวติ
ซีอิ๊วขาวบ้านเฮาหั่นแหละ
โอ้ สูตรแซ่บ สูตรแซ่บซีอิ๊วขาวพี่น้อง เอ้า เพิ่นว่าเพิ่นใส่ซีอิ๊วขาวว่าซั่น
ใส่จักหน่อย
เออ พี่น้องเอ้ย มึงนี่ หอมห่วยๆ เลยแม่ ถึงซีอิ๊วขาวไปพี่น้อง เอ้า ปิดไว้
อ่ะ บ่ใส่
เอา อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่
โอ้ ขอบคุณครับ ซ้ำนี่บ่
เออ นั่นแหละของขวัญปีใหม่
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย
ถืกใจบ่
ถืกใจอยู่ <laughs> มันมีมาตรวัดพร้อมไหม
แม่นบ่
เสียหัวใจว่ากินน้อยกินหลายซ้ำใด ไอ้คนเลี้ยงคำเขาเลย ขอบคุณครับ
เออ เอา เออ พี่น้อง
ปีใหม่นี่เนี่ย
บ่รอดปีใหม่เอาก่อน เดี๋ยวพี่น้อง ผักอีไส้ผักหยังได้หมดเนี่ย หัวหน้า หัวหน้า
ผักขมครับ
ครับ ผักขม อุ้ย ผักขมอ่อน
ผักขมเก็บมาจากสวนพันนรินทร์ครับเนี่ย
เก็บด้วยลัก
โอ้ย ลักบอก
ซื้อมานำรถเพิ่นเก็บนำบ้าน
โอ้ เอา
โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าผักพี่น้อง ผักถืกช่วงนี้ ผักมันกำลังออก เชฟมือดำย่านปลาไหลว่าซั่นว่า เอา บ่ต้องคนหลายพี่น้อง ปลาไหลนี่บ่ต้องคนดู
หลังจากที่
โอ้ พี่น้องมึงนี่ รวดเร็วเลยพี่น้อง หอมคัก
พริกบ่
นี่พริกแห้งมันสินั่น ย่านมัน ส่วนข้างล่างเอา ส่วนข้างล่างเพราะเดี๋ยวมันขาด มันขาด เดี๋ยวมันขาด เออ เดี๋ยวมันขาด
หอมเท่าไหร่ โอ้ ได้กลิ่นไหม้หม้อพร้อม
ไหม้หม้อแล้ว เอาน้ำใส่เลย น้ำใส่ น้ำใส่ เริ่มมันสุกแล้ว ปลาไหลตัวบ่ค่อยใหญ่ เทเลย เทเลย เทเลย
เทเดียวเลย
เทเลย เออ เทเดียวเลย เดี๋ยวมันก้นหม้อก้นครกเลยล่ะ พอ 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 ลวง เอา ซ้ำหมดแล้ววะ เอา ใส่น้ำแล้วพี่น้อง บาดนี้ กินไหม้หม้อ เริ่มไหม้หม้อแล้ว
บ่ได้กินไหม้หม้อก็บ่แซ่บบ่หอม
แม่น ไหม้หม้อหน่อยนี่ เมา คนแฮงบ่ได้พี่น้อง ปลาไหลนี่ เปื่อยไวซะละปลาไหลแม่ ไหลอีหลีปลาไหลปีนี้มันอันนั้น มันอัน ฝนมันดี ปีใดฝนดีเป็นจังซี่โลด
เปื่อยดีไว้ซะ
พอดี พอดี ส่ำนี้พอดี เอา
เอาปิดฝา
โอ้ มันดีครับ
โอเค อีกรอบนึง
หิวแล้วบ่
ก็แด่อยู่
แด่อยู่ติ มันเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดธุรกิจเพิ่นพี่น้อง
เร่งไปอีกหน่อย บ่ยากอีกเม็ด
บ่ยากอีกแล้ว
<laughs> ให้เร่งไฟให้ เพิ่นก็ใส่ดอกแค คือสิเปื่อย
ดอกแคพี่น้อง บ้านผมมักใส่ดอกแค ดอกแคบักเขือหมู่นี่ ใส่กับอ่อมปลาไหล คั่วปลาไหลนี่ ปิดเลย ปิดฝาไว้
ปิดฝาผมไว้
โอ้ ผมไปเอิ้นกูว่ามาเลย กล้าเฮ็ดหยังว่าเอิ้นกูมาก็บ่ได้ลีลาหรือโตเลย กูเอารถออกจากเฮียนมาเติมลม กูมาปะยางพร้อม กูว่าออกมา มึงเป็นหยังกัน มีแต่จักใหญ่เต็มรถ มันด่วนเลยนี่
ก็ได้ ซิมกันได้พี่น้อง คัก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 
โอ้ย
เอา ถ่าไว้จักคราวครับ เป็นจั่งใด
พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วแม่นบ่ เปื่อยบ่ ผักขมเปื่อยบ่
เอาหมุนจังหน่อย
เอา
เอามาเนี่ย โอ้ แซ่บ
ถือว่าผ่านแม่นบ่
ผ่าน
ผ่าน ผ่าน เอา โอเคพี่น้อง
ปลาแดกกะผ่าน ปลาแดกกะผ่าน
ปลาแดกกะผ่านว่าซั่นว่า โอเค ตอนแรกแฮงย่านปลาแดกมันเป็นปลาแดกบ้านธรรมดา บ่ ขออย่ามันขมแฮง นี่คือที่เด็ด คันพลาดตอนนี้คือพลาดเลยเนี่ย
ค่อยๆ ค่อยๆ
เออ เอา
ถือว่าปลาไหลเปิดฤดูกาล
เปิดฤดูกาลเนาะ ปลาไหลบ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ อืด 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 โอ้
แต่ก็ต้องซี
ถาดใหญ่ๆ ที่พี่น้องเนี่ย มันถาดน้อยๆ มา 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 มา
เพราะฉะนั้นมาเป็นโรคซึมเศร้า ไปหาหมอ
โอ้ย พี่น้องมาเลย
โอ้ โคตรเสียความ
มา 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 เข้ามา
โอ้
ไปซึมเศร้าเฮ็ดหยัง อย่าไปซึมเศร้า มา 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 พี่น้อง มา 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 อ๋อ
ดีครับ
เข้ามา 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 พญาพจน์ เอิ้นพญาพจน์ไป
เล่นเหรอ เอามาไหม
มา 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 เฮ้ย
โจโจ้ ขอหน่อยนึง
เนี่ย เอากินซะก่อน กินซะก่อน มันฮอดยามกินข้าวไปแห้งหรอก เออ เอา
กินนะ
ไปแล้วมันกินเบิด
เราขาว เอาไม่หัวหน้าใช่ไหม
เอา
มา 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 พี่น้อง มาซดแซ่บๆ นำกันครับ
ได้เท่านี้เลย
มีเท่านี้ละ
ครับนี่แล้วหามล่ำ
นี่นะ บ่ได้ลงโรงพยาบาล อื่นเขามากินเขาเลยมา
เขาบ่มาเนาะ
มันขั่วปลาไหลหรือขั่วงูหลาม ขั่วปลาไหลคือขั่วงูหลาม ชื่ออะไร ปลาไหลทางสี
โอ้ แซ่บๆๆ ทางสีไก่วันน้องบ่า
เอาบางวันเลย
คือน้อง
เอ้า ลูกของเราอะ
เราว่า
โอ้ย ยิ้มคักเลย
ยิ้มแล้วมึงกินอย่างมา มึงบ่เอิ้นกูแท้
กูบอกบ่ได้ลง
ลาบปลา
โอ้ย มาเอิ้นกูเลยมึงอะ นั่งมาว่า ยืนนี่ยืนบ่ ยืนบ่แดกมึงอะ
จานมาเลย
เออ เออ จานมันมาเอา ลืมกินบ่ ไปได้ ไปน้อยนะมันนั่นน่ะ
มาใส่ตัวนี้
เป็นเดียว
นำไว้แก้วบ่ดีหรอก เอาแล้ว
บอกว่าจาน จานบ่ดียัง
ใส่ตัวดู
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อีกจานหนึ่งแน่เว้ย จานหนึ่ง
เอาไปยังไม่ใส่
ผู้ดีบ่
ไปสวนน้ำฝน
สวนน้ำฝน
โอ้ย เขาแซ่บมันเจ้าตายง่ายคือหรอก เขาแซ่บกัน